นับ5โน่นไปเอาน้องหมีมานะ1 2 3 4 5เอาไม่ไปเหรอเอางั้นนับใหม่นะนับใหม่นะนับ10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา มา มา น้องมา เก่งจัง เลย ดูตรงนี้เหรอ ดูตรงนี้เหรอ มันดำแล้วนะมาแม่ขอไปซักได้ไหมอ่ะ มันเน่าแล้วขอไปซักได้ไหม ได้ไหม ไปซักได้ไหม ได้ไหม ไม่ให้เหรอ ให้ไหมขอไปซักได้ไหมขอไปซักได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ขอไปซักมาเอาหมีไปซักดีกว่ามันดำแล้วมา เนี่ยมอมแมมหมดแล้วเนี่ย เอาได้ไหม มาขอไปซักดีกว่ามาขอไปซักดีกว่ามา ขอไปซักดีกว่า ขอไปซักดีกว่ามา โอ้โห มีขู่ด้วยเว้ยเฮ้ย ขู่ด้วยเว้ยเฮ้ย ขอไปซักดีกว่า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 ไม่ได้เหรอขอไปซักดีกว่า โอ้โห ขอไป มาโยนอีกรอบไหมโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวน อย่ากวนนะอย่ากวนนะ อย่ากวนนะ ดูดหมีดูดอยู่ได้อยู่ดี เนี่ยมันคุกฝุ่นคุกทรายหมดแล้วเนี่ยไปแม่เอาไปซักมา เอาไปซักเร็วเอาไปซักมา โอ้โห มีความสุข ความสุขความสุขจริงๆได้ดูดหมีอยู่ความมีความสุขจริงๆ ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้